สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกับโคตรวิ้งนะครับ ขัดไฟหน้าเหลืองนะครับนี่นะครับ เช็ดไม่ออกนะครับยังไงก็ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีมันสามารถขาวได้ไหมเอาจะลองให้ทีละครึ่งดูนะครับว่า เห็นผลไหม นี่ครับอันดับแรกก็คือนิ้วแต้มครีมนะครับ แต้มไปอย่างนี้นะครับ แต้มไม่ทั่วเลยนะครับทำทีละครึ่งนะครับเราจะได้เห็นผลว่า เราจะได้เห็นเลยว่า จะจะชัดๆว่ามัน ใสขึ้นจริงอย่างที่คุยโม้ไว้หรือเปล่า เนี่ยครับ นี่ครับ พอเราแต้มไปนะครับ อ่าพอแต้มไปนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ นี่ครับผ้าไม่ได้ชุบอะไรนะครับ ก็ผ้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่จากการทำครั้งแรกนะครับ นี่จากการทำครั้งแรกนะครับ จะให้ดูเลยว่า เนี่ยครับ นี่แค่ครั้งแรกเองนะ เนี่ยครับลองกล้องมาส่องดูใกล้ๆนะครับ ซ้ายเราเอียงไปทางซ้ายทีครับ ไปทางซ้ายทีครับเห็นไหมขุ่นนะครับตรงนี้มันจะขุ่นนะครับจะดูฝั่งนี้นะครับ ใสแจ๋วนะครับ นี่นะครับเราแค่มองจากนี้นะครับ จำชื่อนี้ไว้ดีนะครับ โคตรวิ้งนะครับชื่อนี้ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังนะครับ นี่ครับขอบคุณครับ